ก็มาซื้อมะพร้าวครับลูกละ ยี่สิบพันนะครับไฮเมยสองหมื่น ก็สามสิบบาทนะครับแพงนะครับเพราะอยู่เวียดนามเหนือมะพร้าวจะแพง จังหวัด Hoa Binh ครับ ดูว่าเขาจะปอกยังไงฮะ แต่ละที่มีการปอกไม่เหมือนกัน อ่านี่ปอกแบบคล้ายๆกับของไทยครับตัดก้นแล้วก็เปิดหัว ก็อมฮด อ่าบอกขอหลอดนะครับ โอ้ยน้ำกระเด็น โดนกล้องด้วย ชิมน้ำกันครับโอ้โหแต่ดูนั้นดี อืม หวานมากเลยครับ แต่ว่าไม่ได้หวานแบบ น้ำมะพร้าวนครปฐมนะ อันนี้เป็น แดงๆครับเอาลูกแดงๆส้มๆ อยู่ที่ Hoa Binh นะครับถนนเดียนเบียนฝู อันนี้ตลาดอะไรสักอย่างอ่ะ อ่าเจอได้ละเจอสิ ฮะ เต้นเต้นเจอละสิ ฮะ ฮะ เดืองดัด เดืองดัด เขาบอกว่าเจอเดืองดัด แต่ว่าไม่น่าใช่เดืองแปลว่าถนนนะ อ่าแล้วก็คือเหมือนบอกว่าตลาดข้างถนนอะไรเงี้ยป่ะผมไม่แน่ใจ เพราะเขาไม่ได้พูดชื่อตลาดนะแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ไม่ใช่เป็นตลาดมันอยู่ด้านนอกนะครับเขาเลยไม่เรียกเป็นตลาด ก็นี่เรียกเอ่อนึกเหยื่อหรือนึกเสือนะครับแล้วแต่สำเนียงเวียดนามเอาออกเสียงกัน วันนี้มานั่งทานตรงนี้นะครับหน้าร้านไก่ย่างห้าดาว Five Star Vietnam นะฮะ ก็มีธงไทยอยู่ตรงนี้ครับ ฮะก็ไก่ย่างห้าดาวมาในเวียดนาม มีธงไทยคู่กับธงเวียดนามนะครับ มีไก่ทอดนะฮะแล้วก็มี ไส้กรอกนะฮะมีลูกชิ้นนะฮะ ส่วนที่เห็นเป็นบ้องนี้เป็น บ้องเขาไว้สูบบุหรี่นะครับบริการลูกค้า นะไม่ใช่บ้องสูบกัญชานะเป็นสูบบุหรี่ ก็คือแทนที่จะดูดกับมวลก็เอามาดูดกันนี้ครับ ตอนนี้ตอนเย็นครับเวลาจับคนครอบครัวจับจ่ายตลาด ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับการเดินทางในประเทศเวียดนามครับเพื่อนบ้าน เอ ซี ของเรา พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ